ฮัลโหล สวัสดียามเช้าค่ะ ต้อนรับกันด้วยเสียงจักจั่นนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตก ท้องฟ้าครึ้ม มีฝนมากนะคะที่นี่ จักจั่นเสียงร้องต้อนรับพวกท่านทุกคนค่ะ เมื่อวานฝนตกหนัก ดอกไม้เฉา โทรมเพราะโดนฝนนะคะ ดอกกุหลาบเราก็เหี่ยวเฉาตามแรงฝนนะคะ แต่เสียงจักจั่นไม่เคยที่จะลดลาวาศอกค่ะ ยังร้องระงม ดอกไม้สีเหลืองของเราคือดอก เพชรน้ำบุตร พุทธน้ำบุตร พุทธน้ำบุตรนะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อแท้ๆจริงๆก็ บันทึกข้อความมาได้นะคะ หน้าฝนดอกพุดน้ำบุตรเขาจะชอบ น้ำเยอะหน่อย ค่ะ หอมนะคะ หอม หอมค่ะ หอม เดี๋ยวจะไปปักแจกันนะคะ สัก 2-3 ดอก พุดน้ำบุตรหอมๆนะคะ เดี๋ยวเด็ดผิด จะเด็ดดอก จึ๊บ ได้2 ดอกแล้ว จะไปปักแจกันตรงหน้าห้องพระที่แถวแถวที่นั่งรับทานอาหารนะคะ หอมมากค่ะ หอมมาก ฟังเสียงจักจั่นเลไลไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เช้านี้อากาศสดชื่นเมื่อวานนี้ฝนตก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในบ้านแล้วค่ะ ไปดูว่า ลูกชายคนเล็กเขาจะแสมแพรมเรื่องอะไร เมื่อวานนี้เขาก็โจษจันกันเรื่องเสาไฟฟ้า อาจารย์ธีรชาติตื่นเต้นเรื่องเสาไฟฟ้ากัน ที่หน้าบ้านลุง โอ้ มีเรื่องน่าตื่นเต้นกับเรื่องเสาไฟฟ้านะคะ ก็บอกอาจารย์ธีรชาติไปแล้ว ให้ปู่มุนีไปปีนเสาไฟฟ้าน่ะ ปู่ชอบปีนเสาไฟฟ้ายามอากาศร้อน จะสำรวจตรวจได้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเสาไฟฟ้านะคะ แนะนำอาจารย์พิรชัดไปแล้ว เข้ามาดูปู่พูดอะไรเนี่ย เมื่อเช้านี้ร้องห่มร้องไห้ไปทีนึงแล้วปู่เนี่ย เป็นอะไรจ๊ะลูก
เดี๋ยวเทวดาจะเอามาให้ดูเอง
เทวดาจะมาให้ดู
ให้กาลเวลามันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ
อันแน่เทวดาด้วยเหรอปู่ อันแน่ อันแน่
นะ ผมเมื่อกี้เนี่ยผมมาไลฟ์สดเนี่ยผมนั่งรอลูกพี่ผมนะเนี่ย
รอลูกพี่
นะครับลูกพี่ผมจะขึ้นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ลูกพี่จะขึ้น
นะ เห็นไหม เขามีลูกพี่ด
นะครับลูกพี่ผมจะขึ้นผมดูวันนี้ว่าลูกพี่ผมจะนะครับ
ี จ้าจ้า จ้าจ้าลูกจ้าจ้าเดี๋ยวไปดูพ่อที่นั่นแน่
มาเปิดปากอะไรอีก
อ้าวแม่เตรียม ฉากไปแล้วนี่เอาฉากแม่หายแล้วพ่อ เขาก็จะวุ่นวายกับการต้มน้ำร้อนเช้าๆนะคะ อ่ะฉากแม่ไหนดูสิ โอ้นี่ แม่ดื่มไปแล้วด้วย กาแฟลีอา โกโก้ของลีอาแล้วกล่องไปไหนแล้วกล่อง เอ๊ะแม่กล่องเอากล่องชามาดี้มาแล้ววางไว้ไหนนะ อ้าวพ่อวุ่นวายอยู่กับการชงชามาดี้ค่ะ ชีวิตวัยรุ่นอย่างเราเรา โอ้โหสวดมนต์เสร็จแล้ว เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทั้งร่างกายและจิตใจปลอดโรคปลอดภัยนะคะ พี่หมายคุณทีที่อยู่ชัยนาทก็ขอให้หายโรคหายภัยตอนนี้กำลังป่วยระบบโควิดคือคนเข้าไปเยี่ยมในโรงพยาบาลไม่ได้โรงพยาบาลชัยนาทต้องรอการสื่อสารทางการสื่อสารนะคะขอให้พี่หมายหายป่วยไวนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนวัยรุ่นนี่ทางที่เห็นคือทางจงกรม วัยรุ่นพ่อแม่ก็จะเดินจงกรมตรงนี้ค่ะ จะมีความยาวประมาณ10 เมตรได้เดินจงกรมเช้าเย็นได้บุญทุกคนนะคะ อ้าวพ่อเขาจะแสดงการดื่มแล้ว <laughs> พ่อเขาอายเขา bye bye ก่อน เดี๋ยวอีก2 วันปู่มุนีจะส่งน้ำหอมมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะแสดงการว่าเอ๊ะน้ำหอมนี่ดมแล้วมันจะเกิดอาการอย่างไรเดี๋ยวขอไปบ้านห้องโน้นก่อนนะคะ ห้องโน้น อันแน่ปู่มุนียังพูดไม่เลิกอ้าวสวนทางกับพ่ออีกแล้ว ต้องหลีกดีๆเดี๋ยวพ่อจัด
จะให้ดูอีกรอบหนึ่งจะได้
นะพ่อกุ้มใจกับแม่แล้ว
นะครับเดี๋ยวจะหาว่า ผมถ่ายทุกมุมเลยนะเขาถ่ายภาพมาให้ผมต้นไม้ต้นนี้
นั่นแน่อันแน่ พอแม่ทำปกปู่มุนีก็ขึ้นปกให้แม่โดยอัตโนมัติ <laughs> อย่าลืมไปปีนเสานะปู่นะเขามีเรื่องเสาไฟฟ้ากันแม่จะบอก จะมาห้องนี้กัน ห้องนี้เขาสวดมนต์กันจ้า สาธุ พุทโธธัมโมสังโฆจ้า วัดเจติยังท่าน มีการสวดมนต์ออนไลน์นะคะช่วงนี้ นี่ค่ะ เขาจะมีแซฟสดและสวดมนต์ออนไลน์กันค่ะอนุโมทนาสาธุกับท่านแล้วนะคะ
กิเลสแล้ว
จ้า
สัมมาสัมพุทโธ
ตอนนี้แม่ก็ยังนึ่งข้าวอยู
ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
่
วิชาจรณสัมปันโน
ระหว่างนึ่งข้าวนี่ แม่ก็จะมีไลฟ์สด
ผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติดี
นึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียว
สุข
ด้วยอุปกรณ์อันทันสมัย
โต ผู้หมดความกังวลสนิทใจดีแล้ว
หุงข้าวเจ้าพ่อก็เป็นคนชัยนาทเขากินข้าวเจ้านะจ๊ะ
โลก วิทู ผู้รู้แจ้งแล้วซึ่งโลก
กล้วยลูกใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปใส่บาตร
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ตอนนี้เรามีกล้วย มีสับปะรดใส่บาตร
ผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมสัทธาเทวมนุสสานัง
ขอให้ทุกคนลูกๆทุกท่านเพื่อนๆทุกคน ได้บุญด้วยกันนะคะ
ผู้สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นอยู่เบิกบานแล้วภะคะวาผู้สามารถจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง
เราก็จะ เดี๋ยวออกไปดูที่คุณงัวเขาทำอะไรกันอยู่ข้างนอก
สาสมณพรหมเนกาตังสเทวมนุสังสยังอาภิญญาสัจจิกัตวาปเวเท ติ
คุณงัวเขาก็
ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
นี่คุณขอดคุณขอดอยู่ที่รถไฟฟ้านะคะเขาชื่อคุณขอด
สอนสาวกพร้อมด้วย
คุณขอดนี่กลางคืนนะคะจะต้องเอาใส่กรงไว้ไม่งั้นเขาจะต่อสู้กัดกัน
ตลอดถึงสมณพราหมณ์
<laughs> โดดลงมาแล้วคุณขอดสวัสดีครับลูก ขอดสวัสดีครับก่อนนี่สวัสดีครับแล้ว
ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด
หาวยังลูกหาวยังอ๋อเขินอายอายกล้องค่ะนิดหน่อย
ทรงแสดงธรรมคำสั่งสอนแล้ว
คุณงัวก็อยู่ที่คอก
อาทิกัลยาณัง
คุณงัวเขาฟังสวดมนต์อยู
ในเบื้องต้น
่ คุณขอแล้วก็อยู่เขาก็ฟังสวดมนต์นะคะเมื่อกี้ที่เขา
มีและความดีงามในเบื้องกลาง
เงียบๆอยู่ที่ รถน่ะเขาจะฟังสวดมนต์ด้วย
ปาริโยสานะกัลยาณัง
นะคะ อ้าวเช้านี้ก็ขอ
มีและความดีงามในเบื้องปลาย
จบแค่นี้นะคะ
ยังสัพยา
คุณวัวเขาก็จะฟังแล้วเขาจะยินเสียงแม่มาเขาจะวุ่นวายนิดนึงอยากคุยค่ะ
จริยัง
เราจะไปพร้อมกับเสียงจักจั่น ด้านนี้เป็นป่าเสียงจักจั่นก็เยอะอยู่นะคะ
บริบูรณ์
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ